Turn left.
สวัสดีครับ เกษตรปากแดง จะพาไปเที่ยวบ้านอ่าคุณกายเพื่อนคุณไมเคิลนะ แต่ตอนนี้ ฝนกำลังตกนิดหน่อย ปรอย
Turn left.
ๆนะโชเฟอร์เรา
I'm not your chauffeur.
อืม <laughs> อ่ะคุณไมเคิลนั่งขับรถเร็วเอาแค่นี้ก่อน
Look at that little car.
ครับ